ธัญญ่า ธัญญาเรศเตือนมือที่สามระวังจะโดนฟ้องไม่รู้ตัว หนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวหลังมีข่าวลือว่าจะหย่ากับสามี ซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่ได้หย่าสถานะเป็นสามีภรรยากันอยู่ และก่อนที่จะจบรายการคุยแซบโชว์ ธัญญ่า ธัญญาเรศในฐานะพิธีกรรายการและเป็นเพื่อนสนิทของหนิงปณิตาก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าสถานะตอนนี้ก็ยังเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย บุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงอะไรที่ทำให้ครอบครัวเขามาสาเหตุให้แตกแยกสั่นคลอน ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเตือนสาวๆทั้งหลายหรือบุคคลที่เข้ามายุ่งคนที่จดทะเบียนสมรสกับคนที่เข้าไปยุ่งกับคนที่เขามีทะเบียนสมรสเขามีกฎหมายคุ้มครองบ้านใหญ่ การที่บ้านใหญ่เจ็บปวดทุกข์ใจมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกสังคมอยู่แล้ว ก่อนที่จะทำอะไรให้คิดดีๆ